รู้หรือไม่ ด้านหลัง ไอโฟน สามารถทำเป็นปุ่มกดได้ ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปในช่อง KRUGOT ISSARA นะครับซึ่งวันนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ ไอโฟน อยู่นะครับผมก็มีทริคเล็กน้อยๆนะครับในการใช้ ไอโฟน มาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นการใช้ ไอโฟน ให้ได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะนำมาบอกวันนี้นะครับบางคนก็ทราบมาแล้วเนาะครับบางคนก็ยังไม่ทราบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับวิธีการใช้ ไอโฟน ให้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยการสัมผัสไปที่ด้านหลังของเครื่องนะครับที่เราเห็นอยู่นี้ใช่ไหมครับนี่ครับใครที่ใช้ ไอโฟน นะครับแล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์ตัว Apple ตัวนี้นะครับอ่าทริควันนี้ก็คือเป็นการแตะสัมผัสด้านหลังของตัวเครื่องนะครับหรือว่าจุดที่เป็นตัว Apple เนี่ยนะครับแล้วมันก็จะทำงานตามที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟฉายการแคปหน้าจอนะครับการล็อกหน้าจอเป็นต้นนะครับซึ่งมันมีหลายอย่างในการควบคุมครับเมื่อเราได้ตั้งค่าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันเลยครับ โอเคครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาครับไปในส่วนของ การช่วยการเข้าถึงครับ จากนั้นครับก็เลื่อนลงมาในส่วนของสัมผัสครับ เลื่อนลงมาครับในส่วนของนี่ครับแตะด้านหลังเห็นไหมครับมันจะมีหัวข้อแตะด้านหลังท้ายสุดนะครับที่มันเขียนว่าปิดอยู่ข้างล่างเขาบอกว่าแตะสองครั้งหรือสามครั้งที่ด้านหลังของ ไอโฟน ของคุณเพื่อการทำงานอย่างรวดเร็วนะครับตัวนี้อ่ะครับเข้าไปครับอ่ะเราก็เลือกนะครับเป็นแตะสองครั้งหรือแตะสามครั้งก็ได้ครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมทำในส่วนของการแตะสองครั้งนะครับ อ่ะต่อมานะครับเราก็จะเลื่อนดูครับนี่ครับระบบมันก็จะมีถ้าเราแตะสองครั้งที่ด้านหลังนะครับมันก็จะมีในส่วนของการเปิดกล้องการดึงจอเพื่อแตะนะครับการเขย่าจอการถ่ายภาพหน้าจอนะครับการปิดเสียงการเพิ่มเสียงการใช้ไฟฉายนะครับการลดระดับเสียงการล็อกหน้าจอไม่ให้หมุนครับหรือว่าการล็อกหน้าจออะไรพวกนี้นะครับมีหลายอย่างเลยนะครับไปที่หน้าจอโฮมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำในส่วนของการไฟฉายก่อนแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดนะอ่ะเลือกที่ไฟฉายครับจากนั้นนะครับก็กลับไป ครับอ่าทีนี้ครับแตะสองครั้งด้านหลังจะเป็นไฟฉายแล้วนะครับ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าแตะสองครั้งด้านหลังจะเป็นไฟฉายเปิดหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ อ่าครับมาแล้วครับแตะสองครั้ง อ่าแตะอีกสองครั้งนะครับ ดับสองครั้ง เปิดสองครั้ง ปิดโอเคนะครับอ่ะ ต่อมาครับ ถ้าเราแตะสามครั้งล่ะอ่ะไปเลือกที่แตะสามครั้งดูนะครับอ่ะสั่งตั้งค่า แตะสามครั้งให้เป็น อ่า ถ่ายภาพหน้าจอนะครับหรือว่าการแคปหน้าจอก็ได้อ่ะ ลงมาครับเราลองแตะสามครั้งดูนะครับจะแคปหน้าจอให้เราไหมนะครับหนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แคปหน้าจอแล้วแตะสองครั้ง อ่าเปิดไฟนะครับ ปิดไฟอ่าแตะสามครั้งหนึ่งสองสาม ครับแคปหน้าจอโอเคนะครับ ก็จะเป็นทริคประมาณนี้ครับในการใช้ ไอโฟน นะครับให้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับโดยการใช้การแตะสัมผัสที่ด้านหลังนะครับเราจะแตะตัวที่ปุ่มอของ Apple ก็ได้ครับที่เป็นโลโก้หรือว่าแตะส่วนไหนก็ได้ที่เป็นด้านหลังนะครับ คราวนี้ถ้าเราใส่เคสล่ะผมจะลองใส่เคสนะครับแล้วลองดูว่ามันสามารถ ยังทำงานได้ไหมนะครับยังสามารถทำงานได้ไหมนะครับ ยังทำงานได้ไหมนะ โอเคนะถ้าผมแตะด้านหลังสองครั้งนะครับก็คือเมื่อกี้เราทำตั้งค่าไว้ไฟฉายใช่ไหมครับลองแตะดูนะครับ อ่าใส่เคสก็เปิดได้นะครับอ่าใส่เคส ปึ๊บปิดได้นะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่า ปึ๊บแล้วแต่สามครั้งจะแคปหน้าจอนะครับมันจะแคปหน้าจอให้เราไหมนะ อ่าแคปหน้าจอให้เราเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับถ้าใส่เคสถ้าเราแตะมันก็สามารถใช้งานโหมดนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็นการสัมผัสด้านหลังนะครับใครจะไปตั้งค่าให้มันทำอะไรก็ลองไปดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแคปหน้าจอการเปิดไฟฉายการล็อกหน้าจออะไรพวกนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งครับเป็นอีกหรือเป็นอีกทริคหนึ่งที่อ่าใครยังไม่ทราบก็ลองไปใช้กันได้นะครับหรือว่าใครทราบแล้วก็แชร์บอกต่อกันได้นะครับแชร์บอกต่อเพื่อนๆบอกต่อคนที่ใช้ในส่วนของ ไอโฟน ด้วยกันลองใช้ดูนะครับในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ โอเคครับสำหรับทริคเล็กน้อยนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าหากใครชอบหรือว่าสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็มีประโยชน์กับตัวเองก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องของกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ